สวัสดีครับพบกับทีมงานรถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ครับ อ่ารถนี้ก็จะมีส่งเกลียวดันนะครับเป็น ดี ซี หกสิบนะครับอ่า เป็นงานลูกเลสใบเลสครับอ่า ตัวลูกเป็นสแตนเลสเงาครับ สี่สามศูนย์ครับหนามิลครึ่ง ตัวใบจะเป็นสแตนเลสด้านครับผม อ่า ตัวใบจะเป็นสแตนเลสหนาสามมิลนะครับอ่าสองศูนย์หนึ่งหนาสามมิลครับผมเป็นสแตนเลสด้าน ล็อตนี้จะเป็นงานตัดเลเซอร์นะครับอ่า เป็นงานตัดเลเซอร์ ทุกทุกลูกครับผม อ่าสเปคก็จะประมาณนี้ครับผม ด้านในก็จะเป็นลูกชุดลูกปืนประคองปลายให้นะครับอ่า ท่านลูกค้าที่เคยถามเข้ามาว่าเออด้านในมีน็อตน็อตยึดเหมือนเดิมไหมเราก็ทำเป็นกั้นยึดเหมือนเดิมครับอ่า มีฝาเปิด สามารถยึดน็อตได้ง่ายๆครับผมไม่ยุ่งยากครับการติดตั้ง อ่าสเปคก็จะประมาณนี้ครับ ครับให้ดูงานครับผม ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาดูนะครับเผื่ออ่า เผื่อลูกค้าไม่รีบนะครับเพราะว่าช่วงนี้คิวค่อนข้างจะยาวนะครับผมอ่า ยังไงก็ อ่าลูกค้าที่สั่งไว้ก็รอนิดนึงครับผมเรากำลังเร่งงานให้นะครับผม ยังไงต้องขอขอบพระคุณมากๆครับจากทีมงานรถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่นะครับแล้วก็ฝากติดตามในช่องทางเพจนะครับ อ่าอู่สอรุ่งเจริญการช่างนะครับผมเข้าไปติดตามดูผลงานเราได้ครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องทาง YouTube นะครับรถเกี่ยวข้าวบ้านทุ่งใหญ่ท่านใดที่เพิ่งเข้ามากดชมนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับ